สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอน เที่ยงเที่ยงบรรยากาศนี่สิเหลียวครับ พอดีมาเยี่ยมน้องใหม่ครับพี่น้อง ที่พักที่เช่าเพิ่นนี่โอ้สะอาดสะอ้านครับ หลังจากก่อนหน้านั้นได้ไลฟ์สดทางเพจ Facebook ไปแล้วครับนะครับ เพจบอยหนองบัวนะครับได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องไปติดตามฝากพี่น้องทั้ง YouTube ครับก็ไปติดตามทั้งเพจบอยหนองบัวน้ำครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักนะครับ มาเห็นคุยกันรอบนึงแล้วครับ ตอนนี้ก็นอกรอบจากการไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย แนวฝากครับอุปกรณ์กีฬา <laughs> ฝากเอาลูกฟุตบอลครับ นี่ครับ ลูกฟุตซอลครับพี่น้อง ลูกฟุตซอล นะครับมันนี่ก็ที่พักที่เช่าเพิ่นครับ ข้างนี้ก็จะเป็น โอ้ห้องน้ำครับพี่น้อง ชักโครกมีหมองอาบน้ำมีอันนั้นก็ ตู้อาบน้ำให้อย่างดีตู้กระจกครับ อันนี้คือห้องอาบน้ำฝั่งนี้ห้องสุขา ส่วนฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นหยังพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้โอ้ เป็นห้องครัวครับ เครื่องซักผ้าตู้เตา อย่างต่างๆครับหม้อหุงข้าว ตู้เย็นเตาแก๊ส นี่ครับที่พักที่เช่าพี่น้อง นี่แอร์ความห้องครัวกันเลยครับ ที่ฝ้าให้เรียบร้อยนะครับ อันดูแลรักษากับมันก็สะอาดครับนะครับ แต่บ้านเฮาผันจังไดล่ะครับ คนไทยเนาะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำส่วนมาก ถ้าอยู่ผู้เดียวสองคนบ่มีปัญหาดอก ถ้าอยู่หลายคน ต้มผัดแกงทอดจังซี่พวกอายพวกหยังก็จะได้เด้อันนี้เป็นใหม่ๆอยู่ครับใหม่ๆอยู่ ไปจังว่ากันครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้เป็นห้องนอน เอาสวัสดีครับ นี่ครับมาห้องใหม่มาแล้วพี่น้อง จากเมื่อกี้ไลฟ์สดไปวันนี้ทั้ง YouTube เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งห้องกันนะครับ โอ้ ใหม่ๆผิวสีเลยตัวนี้ ผิวสีเลยพี่น้อง นั่นก็ได้กันหาตู้หาหยังมากก็ได้ครับ หาตู้มาแขวนเลยเฮ็ด อิหยังก็ ไม้ไหม เล่าวก็ได้ครับ ตีไม้ให้เป็นเล่าวดีๆครับมันมืดดอกในฟาร์มไม้เขาหลายอยู่ดอก นี่ครับน้องไม้เพิ่นมาเฮ็ดงานใหม่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะคุยกันกับพี่น้องเขา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมาถึงแล้วพี่น้องมาถึงแล้วไปไหนครับเมื่อยบ่
ครับเมื่อยอยู่ครับ
เมื่อยอยู่ <laughs> จักชั่วโมงครับจากไทย
10 11 ชั่วโมง
11 ชั่วโมงปาด11 ชั่วโมงจากประเทศไทยครับ บินเข้าลงใส่เนี่ยครับเดี๋ยวต่อเครื่องบ่ดิ
11 12ชั่วโมง บ่ได้ต่อครับ
เบอร์ต่อบินตรงมาเลย
ครับผม
อันนี้ได้ของฝากมาพี่น้อง ในผัก โอ้ เจ้าของเอาไว้แน่บ่ได้ครับนี่
บ่
เดี๋ยวมันน้ำของของเจ้าของ
บ่ได้เอามาครับ
บ่เอาที่ฝากเขานี่บ่
แม่น
โอ้ขอบคุณหลายครับ แต่ในผักในอันหยังก็กับลูกฟุตบอลฟุตซอล
แม่น
มาหอดครับ นี่ครับเพิ่นกำลัง มาหอดนี่ก็รุ่นพี่เพิ่นครับ กับเขากับน้ำพักผ่อน โอ้ได้เข้างานแล้วบ่ครับที่นี่
เฮ็ดงานสามคาบเนาะ
สามคาบโอ้ไปแล้วครับพี่น้อง อู้เฮ็ดสามคาบเลยบ่ครับ
อืม
ดีจักโมงจั่งใดนี่ครับจะถามกันไป
ครับ เราเฮ็ดงานผู้เดียว
อ๋อสามคาบก็สิหนักแหน่เทิงเพิ่นสิคงสิกลับบ้าน โอ้คันสามคาบก็สมอยู่ครับ
ฮะ
ได้ข่าวว่าได้หลายแม่นบ่ คัน
ก็
คนที่ว่าแถวฟาร์มนี่นะเพิ่นก็ว่าได้หลาย
ได้หลาย
อู้คันสามคาบก็พู้นแหล้วครับหลัก8-9พันพู้นแหล้ว
แม่น
ครับ8-9หมื่นไปเด้อพี่น้องก็เฮ็ดงานสามคาบจั่งซี้
มื้อหนึ่งก็นอนชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็
ครับ แล้วบัดทีนี้อั่นเราได้ถามเพิ่นบ่ครับว่าเริ่มกี่คาบมีคาบใดแหน่คาบดึกกี่โมงจั่งนี้ รายละเอียดทันได้คุยกันบ่
ทันได้คุยครับ
ทันได้คุยครับอันนี้เพิ่ง
เพราะว่าเพิ่นให้นายจ้างมาคุยเอง
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นก็คร่าวๆว่า เราลงตี 2คาบหนึ่ง
ครับตีสองคาบหนึ่ง
แล้วมื้ออื่นเริ่มแต่ตี 2ครับ
ครับ
ครับผม
ตีสองแสดงว่าสิมาเสร็จมื้อเช้านี่เนาะ
แม่นเสร็จมื้อเช้านี่
วางรถแท็กซี่มาส่ง
แม่นครับ เสร็จมื้อเช้าเราก็เข้ามานอนนอน
ครับ นอนกี่ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะเที่ยงนี่ก็ไปกะใหม่อีกแล้ว
แม่นครับ
ก็สิบ่เสร็จ3-4โมงแลงพู้นบ่
ประมาณนั้น
เนาะประมาณนั้นก็สิอันนั้นก็ครับบัดทีนี้ก็สิกะแลงอีก ก็สิ6โมงทุ่มกว่าอีก
6 โมงทุ่มกว่า
เออนั่นเห็นบ่ก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องสามกะพี่น้องเฮ็ดงานสามกะฟาร์มงัวนม
ทุ่มกว่า นอนเทื่อละ ชั่วโมงนอนเทื่อละชั่วโมงแล้วออกไป
ครับ
ครับชั่วโมงสองชั่วโมงก็ออกไป
ออกไปครับเอาว่าท่านถามกันคนจังหวัดใดวะครับนี่
อุดรครับ
คนอุดรเด้อพี่น้องเด้อครับ ฝากพี่น้องทาง YouTube ครับผู้ใดเป็นคนอุดรครับนี่แหละพี่น้องทางอุดรเฮามาเฮ็ดงาน เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ทันเปลี่ยนดอกครับลงเครื่องตีสอง
แม่น
ตีสองกับตี ฮอดมาฮอดพี่6โมงแล้วเนาะ
6 โมง
6โมงเช้าครับจากสนามบินมาก็ซั่วจะ ออกจากสนามบินน่ะเร็วอยู่ดอกแต่ปัญหาก็คือกว่าจะมาทางภาคเหนือ กว่าจะหยังก็ส่ง
ส่งคน
เออ
ครับส่งคนก่อนที่อยู่ในละแวกใกล้ก่อน
ครับ
ครับผม
ตามลายทางเส้นทางมาเรื่อยแล้วแท็กซี่รับมาจักคนครับ
หกคนครับผม
6 คนพี่น้อง <laughs> บ่จะมาฮอดตินี่ครับ มาถึงแล้วก็ถือว่าดีอยู่ครับที่ตามที่ผมเบิ่งนะครับที่พักที่เช่า ห้องครัวห้องน้ำ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะนอน2คนครับ นะครับก็ถือว่าดี เฮียงครับหมาสิเข้ามาเด้ <laughs> นี่นะครับทั้งนี้แหละส่วนฟาร์มนะครับฟาร์มก็อยู่ทั้งพี่ครับพี่น้อง ครับอยู่ข้างนอกครับเป็นฟาร์มเป็นหยังอยู่ข้างหลังพุ่นละนะครับ เพิ่นกำลังสิรีดนม เก่างาน โอ้ครับเก่งอยู่ดอกครับคันเฮ็ดงานสามกะนี่แต่ก็ยอมรับพี่น้องเฮ็ดงานสามกะนี่คัน เอาง่ายๆครับมาเฮ็ดงานเนาะมาเฮ็ดงานนี่คันบ่ได้เลาะไสก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอก คุ้มหยังติคุ้มเฮ็ดงานมันได้เงินเนาะ
แม่น
เฮ็ดงานมันได้เงินแต่ว่าคันถามเรื่องว่า บ่คุ้มจั่งใดหรือบ่ดีจั่งใดคือมันก็เวลาพักผ่อนมันน้อยงานฟาร์ม เนาะ
มันน้อย
คือผมนี่พี่น้องผมมาถ่ายน้องใหม่เพิ่นมานี่ผมก็เข้างานบ่าย 3พู้นเดะมื้อนี้ ผมเลิกเมื่อคืน5 ทุ่มผมก็บ่มีหยังเฮ็ดอีกเดะตอนนี้ครับผมสิเข้างานบ่าย 3เลิก5 ทุ่มใหม่ <laughs> เลยช่วงนี้ก็เลยว่างครับแต่ว่าส่วนเพิ่นหลายๆหม้องเพิ่นก็สิบ่ค่อยว่างปานใดนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกเราอั่น มาถึงแรกๆเห็นที่พักที่เซา
ก็ พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่เนาะ ครับ
แม่นก็ดีระดับหนึ่งครับ
แล้ว เราได้หวังไว้ขนาดนี้บ่
ก็บ่ได้หวังไว้ขนาดนี้ครับ
ครับ
ครับผม
ก็เทิงบ่รู้พร้อมแหล้วจักสิไปตกงานหยังเออ
เทิงบ่รู้ครับผม
ครับแต่
แล้วก็บ่คิดว่าสิงานฟาร์มจั่งซี้นะครับ
ครับ
ก็เผื่อใจไว้
เผื่อใจไว้แหน่ครับแล้วบัดทีนี้อั่นเราหม้องเราอยู่กับในสัญญาอันเดียวกันบ่ครับ
ครับผม อันเดียวกันครับ
อันเดียวกันเนาะ
แม่น
อ๋อตรงเลยครับพี่น้องถูกต้องเลยนะครับ
แต่ว่าบางคนก็บ่ตรง
บางคนก็บ่ตรงแบบใดครับ
ครับ บางคนก็ ในใบจองก็ ตกฮอดภาคใต้แต่ว่าหั้นเพิ่นก็ยัง มาแท็กซี่ขี่มานำภาคเหนือแม่นตกภาคเหนือเฉย
มานำกันนี่ ป๊าด ในเอกสารนี่คือไปภาคใต้
แม่นครับในใบจอง
ครับ อ๋อ
จากกรมแรงงานก็ว่าตกภาคใต้
ตอนเพิ่นรู้บ่ครับที่คุยกันกับเพิ่นตอนเพิ่นเช็กว่าในเอกสารเพิ่น ลงภาคใต้น่ะเพิ่นงานอิหยัง
เพิ่นก็บ่รู้ครับแต่ว่าแฮ่ง
บ่รู้
เลาก็บ่รู้เนาะจับ GPS ขึ้นมาเอ้า บัดนี้มันออกห่างจากอั่นหม้องจอดของเพิ่นอยู่ครับ
อาๆ ครับ
ครับผม
คันขึ้นมาพี้แล้วบัดนี้อั่นที่เพิ่นว่าเพิ่นไปภาคใต้น่ะเพิ่นมานำกันนี่เพิ่นได้งานอิหยังครับที่เรามาส่งเพิ่น
น่าจะเป็นฟาร์มไก่นี่ครับ
ฟาร์มไก่อ๋อครับพี่น้อง งานฟาร์มไก่ นี่ครับ เพิ่นมาถึงแล้วพี่น้องสบายใจได้อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้องได้ของฝากของหยังนำนะครับ นอนก็ นอนบ่กี่ชั่วโมงผมก็ไปปลุกเพิ่นมา <laughs> บ่ว่ากันตั่วเนาะ
ครับผม
บ่ว่ากันเดี๋ยวจั่งใดก็นี่แหละครับรถมาจะรถมาอีก20 นาทีรถมาเดี๋ยวผมก็จะได้เดินทางกลับพี่น้อง
ก็
ไปพักผ่อนทางฟาร์มนี่ล่ะเห็นที่อยู่ที่เซา
ดีใจที่มาหาอยู่
ฮะดีใจอยู่เนาะ
ครับ ครับแม่นครับ
ครับครับรู้จักกันได้จั่งใดครับเนี่ยเอ้าเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
ก็
รู้จักเราได้จั่งใด
ติดตามในเพจนะครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
อืม
ก็เลยอั่นแฟนก็เลยติดตามไปเรื่อยก็เลย
หยังเกาะ
ถามใบเรื่องใบจงอนี่
เออๆพอได้ใบมาก็เลยทักมาถาม
ครับผมพอได้ ทักมาถาม
เออ
ก็เลยว่าอยู่ใกล้พี่บอยว่าซั้นว่า
ครับ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
ก็เลยติดต่อกันมาเรื่อยๆครับ
ครับอยู่ใกล้กันอยู่นี่ประมาณห่างกัน10 กิโลมั้ง10 กิโล12
ครับผม
กิโลไปนี่ล่ะครับจักรยานไฟฟ้าก็ไปฮอดครับแป๊บเดียวชาร์จแบตก็กลับมาก็ได้คันอยากไปเล่นนำกันหวา
แม่น
แต่ก็บ่แน่ดอกมันหมดหนาวแล้วก็สิมาทางนี้ดู๋ๆแหละเพราะว่านี่เด้ครับพี่น้องของฝากเพิ่นนะครับลูกฟุตบอล ลูกฟุตซอลครับแต่ว่าแถวนี้มีเล่นกีฬาเล่นกีฬาครับ นี่ครับที่อยู่ที่เซาเด้อพี่น้อง ถือว่าโอเคเอาครับสุดท้ายครับสุดท้าย ฝากบอกพี่บอกน้องนะครับผู้ที่อยากมาเฮ็ดจั่งใดครับ ไปสมัครไสจั่งใดไปมีบริษัทอยู่ไทยบ่คือจั่งใดครับ
ก็ สมัครอยู่ กรมแรงงานครับ
กรมแรงงานครับ
ครับผม ของ แต่ละจังหวัดก็ได้ครับ
ครับมันมีอั่นบริษัทอยู่ไทยบ่ครับเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้ คือสมัครผ่านแรงงานจังหวัดอย่างเดียวจัดหางานอย่างเดียว
ก็ จัดหางานครับ
ครับบ่มีบริษัทแล้วเนาะทางไทยเนาะ
บ่มีครับ
ครับบริษัทเขาสิยกบริษัทไว้ทางอิสราเอลให้หมดแล้ว
ครับผม
มาถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง
แม่น
ครับ เฮาอั่นโดนปานใดครับเฮาตอนเฮาสมัครจนมื้อบินนี่ ใช้เวลาประมาณกี่เดือนสมัครเปิดรับสมัครล่าสุดพฤศจิกานะ
แม่น
ครับ
พฤศจิกาก็ประมาณอยู่ เดือนสองเดือนครับ
ได้รู้ระดับคิว
แม่นครับ
ครับพอรู้ระดับคิวแล้วก็อีก3เดือนก็ได้บิน บ่ประมาณนี้บ่
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ3-4เดือนอันนี้เป็นสำหรับคิวแรกๆเนาะ
มา แม่นครับ
ครับก็ถือว่าเจ้าของตกกลุ่ม4
กลุ่มสี่
กลุ่ม4ก็ถือว่านี่นะครับ
ก็เลยได้มาเลื่อนบินก็เลยกลายเป็นโดนไปกันอีก
อ๋อเนี่ย
<chuckles> ปกติมันก็
เออๆเพิ่นนั่นเป็นจั่งใดครับความรู้สึกหลังเลื่อนบิน ก่อนจะบินกี่มื้อครับเพิ่นประกาศเพิ่นบอกว่าเลื่อนบิน
บ่กี่มื้อเดะครับ
เตรียมของไว้เลยเด้อเนาะ
เตรียมของไว้เบิดเลยครับ
เออ เอาแล้วเด้อติ <chuckles>
บ่แม่นว่า อาทิตย์หนึ่งนี่บ่
ก่อนสิบินอาทิตย์หนึ่งประกาศว่าเลื่อนบิน
ครับ ประกาศจน ผู้นั้นก็สิ ซื้อ อั่น โอนเงินค่าตั๋วไปนั่นแหมครับ
ครับอืม
ผู้ที่ขึ้นไปก่อนจั่งซี้จนได้จองตั๋วเครื่องบินแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
5เมษาที่จะบินเพิ่นได้เลื่อนมาบินวันที่10พฤษภา
แม่น พฤษภา
พู้นพี่น้องเดือนกว่าๆเดือน5มื้อครับ
อันนี้ 1 ถึง
นะครับก็จะได้บิน
80นะครับ
นะครับ
ยังดีเด้อครับ
ยังดีแต่ว่าก็ยังมีกลุ่มที่โดนเลื่อนทยอยบินมาเรื่อยๆอยู่
โดนเลื่อนอยู่แม่นครับ
อ๋อครับนี่แหละพี่น้องฟัง
80ลงไปฮอดนั้นก็สิโดนเลื่อนไปอีก
ครับ
วันที่ 17จั่งซี้ครับ
ครับผม
อีกอาทิตย์หนึ่งไปจั่งซั้น
อืม อาครับมาแล้วก็สู้ๆครับสู้ๆ
ครับผม
ครับมั่นๆๆพี่น้องนี่ครับได้เห็นได้อยู่นี่กันแล้วล่ะ
สู้เอา
เอาทั้งครอบครัวพี่น้องญาติมิตรก็สบายใจได้เนาะ
ครับ
ครับมาถึงถือหม้องดีอยู่ดอกครับดีบ่ดีก็ หม้องพักดีหมู่ดีมันก็ต้องเจ้าของก็ต้องปฏิบัติจั่งใดล่ะครับ
เฮ็ดตัวให้
เออเฮ็ดตัวให้ดีพร้อมเดะ
เข้าครับ แม่น
บ่แม่นมาแล้วสำมะเลเทเมาเดะเฮ็ดงาน <chuckles> หาเงินกินได้เด้อครับกินได้เที่ยวได้นะครับแต่ว่าก็ให้รู้จักว่า อิหยังเกาะ ความตั้งใจเนาะผู้ท่าทางบ้านก็มีครับ พ่อแม่ลูกเต้าอยู่ทางบ้านเอานะครับจั่งซั้นล่ะ นะครับ จั่งใดค่อย มีหยังดีๆเนาะคลิปหน้า
ครับผม
ถ้าได้มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานหรือมาเยี่ยมยามถามข่าวหลังจากจักอาทิตย์สองอาทิตย์ไปพอเป็นงานไปจั่งมาว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะได้เฮ็ดงานหยังจั่งมารอติดตามครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ